คันนิดหน่อยเลยเข้าหันปีเขา
เนาะ
แม่
มันเขาจังสื่อนำโดนๆ เห็นหมัด
เป็นงามๆเป็นใหญ่ๆที่ได้มันบ่ทิ่มดอก
เอาแนวตัดอันนี้มันจังคัก
ได้อยู่บ่นี่นะ
โอ้แนวตัดอันนี้เพิ่นกันเนาะ
นอนบ่
เรื่องนี้เห็นหอที่นี่รถเนาะ
นอนบ่
มันอ่อน
ออกไปเลยเนาะ
ก็ติดต่อ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเนาะ
มึงไปหาเบิ่งแหละไปหาน้อยมันเด็กผู้
เปิดภาพมาอยู่เฮือนภูวงพี่น้อง พอดีเพิ่นมาแต่เก็บใบยานางเนาะมื้อนี้ยามค่ำแล้วพี่น้องเพิ่นไปเก็บยามสวยๆเนาะ ก็ได้หลายเป้าเติบพี่น้องแต่ละคนกะเพราะว่ามีไอ้ธงแล้วก็ภูวงแล้วก็ซาวซาเพิ่นเนาะไปนำกันพี่น้องน้องลิ้นแน่หั่นแหละเพราะว่าเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
ตั้งไข่ตั้งไข่กันนะแม่ มี
<laughs> เด็กน้อยพี่น้องสบายดีล่ะ
นี่
สบายดีเด้อล่ะน้อย
เออมาจ้ะ
เพิ่นเก็บของเพิ่นหลินไว้สบายดีล่ะ
สบายดี
ปาดิโต พากันห่อยานางพี่น้องคักอลีบานนี่เอาสบายดีเด้อซา
สบายดี
<laughs> สบายดีเด้อป้าทองเด้อ
สบายดี
<laughs> ผู้วงสบายดี
สวัสดี
มือยังยากจะนั่งนะ
อยากยานางบ่อยากยานางเนาะทางนี้ <laughs> เพิ่นมัดยานาง
มีดจ้า
มีดก็มีอันเดียวบ่มีดนะ
เออ
ปาดิโตได้จักสอบผู้เดียวมื้อนี้ได้จักเป๋า
เสียงเออเลย
เออเลยเนาะหวาน
ได้จักเป๋ามื้อนี้
สอง
ได้สองเป๋าผู้บ่ว้าคักอะไรพี่น้องมีแต่ใบงามๆ
เขาก็ได้เป่าเดียว
ได้เป๋าหนึ่งบ่เอ้าผู้ดึงสิจักได้หลายแท้
เดี๋ยวพูดอยู่นำ
โอ้
ไปสาพวก
ได้สองเป่า
ว้าพี่น้องผู้พากันหมัดวันนี้เนาะเพิ่นสิเตรียมไปส่ง
จ้ามาแน่
ใครยัง
พูดก็แบบนี้เนาะ
เด้เพิ่นพากันหมัดพี่น้องเดี๋ยวสิมาหมัดซอยเพิ่นเนาะยับก่อนล่ะ สิหมัดซอยกันพี่น้องเพราะว่าพอดีมาเจอยามเพิ่นหมัดใบยะนางเนาะ มันก็ค่ำแน่เลย สิไปส่งมื้อนี้เลยบ่หรือว่าจังใด
คันแล้วมื้อนี้ก็ไปส่งมื้อนี้
แล้วอยู่ดอกมันกับหลายคนซอยกันเนาะปะทองเพิ่นไปเอามีดมาต่างหากเลย
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังว่าคัตเตอร์
เอามาเลยมีเอามาข่อย
พัดดา
เอ้า
มาบาดนี้เนาะ ดิโต
แม่ ใบเป่าจะคือรู้สึกว่ามันนั่น
พูดกันออกก็ได้นี่
น้อยบ่
มันเหี่ยว
เรื่องแต่มันนั้นปูแต่ไปเอาพี่ตีผูก
พูดกันต้องพูดมา
มันหลายมื้อเนาะทำมาก็ได้อยู่ดอก ของเจ้าวันนี้คือของไผ
ๆเออของข่อยนี่แหละ
แม่คอยนี่แหละ
โกงแทนนี่แหละ
เอาไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวหมัดซอยไผก็ได้หลายอยู่
เอาวะเอาอีกก็ได้เอาไป
เอาใบตองขันไว้เนาะอย่าลงกัน
ไปส่งมันนี่บ่
เอ้ยทำหมัดแล้วก็ไปส่งเลย
ใบปลาเอามาหน่อยเอียนของข่อย
ตัวใดมันขี้ไล่ก็เอาไว้ใน สอนซองหรือว่าหรืออันเดียว
มัน
แมนสอนสอง
แล้วยังไปให้มันก็ได้จะดงบ่พาเอาบันไดดอก
มันเป็นยังดอกที่นี่ละบอก เอาไปซื้อ
ตลาดตะลี
เออ
ชื่อข้าวกินน้ำมันกินนี่เลย
ตลาดตะลี ต่อสองเถือเนาะ ใบยะนางนะงามงามพี่น้องเพราะว่า มันเขียวเนาะ
แม่ เป็นผุ่มเลยนะ
ของเขา
ของคายหนาสิ
มันก็ ปีนมันคนเดียว โดนโทษก็ได้
บอกดีที่สุด สอนอีกแก
คือ
แต่ว่าเขาเห็ดง่ายกว่าจากบ่เป็นหยังบ่
เห็ดใหญ่ๆนะ คันเห็ดอ่อนเลยเข้าหันปีเขาว่า
เนาะ
แม่
มันเขาจังสื่อนำโดนๆ เห็ดหมัดใหญ่ๆเอาแนวตัดอันนี้มันจังคัก
เป็นงามๆ เป็นใหญ่ๆสิได้มันบ่ทิ่มดอก
ได้อยู่บ่นี่นะ
โอ้แนวตัดอันนี้เพิ่นกันเนาะ
นอนบ่
เดี๋ยวนี้เห็นหอสมีรถเนาะ
นอนบ่
มันอ่อนว่ะ
มันบ่อยากแน่นเลย
ได้เคยเพิ่นเอาอันนี้ซบเข้ามาทางนี้เด้อ
เบิ่งหักหักหักเลย
บ่เพิ่นบ่ซบแนวนั้นเลย
ฮะ
นี่มันคัดใส่ดูนะฮัน
คัดใส่ทางดุมันมันจังแหน่
ดูมัน
อ๋อใหญ่เติบ
เดี๋ยวนี้เห็นนี่ก็ได้นี่
เพราะว่าเห็ดแบบนั้นแล้วยามมันรุดหั้นนะ
คันเจ
คัดใส่กับดูมันเนี่ยมันจะมันลด
ขากได้เคยพูดมาแล้วก็มาอยู่เพื่อนเนาะ
จะง่ายบ่ตีใช่ไหมพ่อบ่
นางมา เออสำนั่นแหละพอดีงาม ไอ้โทงเพิ่นเห็นยังขัวไข่บ่
กินอะไร
เพิ่นเฮ็ดกินให้อัน สัตว์อัน
เฮาก็เฮ็ดขี้คร้านเฮ็ดจ้ะ
น้องๆกับ เออเฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดอยู่ดอกขัวไข่
ขอทาเห็ดอีนางเขาจะใส่เพิ่น
ได้อยู่บ่แม่
เพิ่นเห็ดอีนางบ่เป็นเด้เพิ่นหมายอีนางบ่เป็น
ได้แล้ว เออเพิ่นมัดยานางบ่เป็นล่ะไปเฮ็ดกินเนาะ
บ่เฮ็ดหยังอัน
ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเฮียนอยากเป็นหั้นนะ
ไปชงมันไว้
เฮ็ดโลดเดี๋ยวก็ได้ดอก
ใส่เพิ่น
ไม่ใส่อย่างนั้น
มึงกินหยังสุก
จะบอกยังแม่
สุกมันก็มากินไง
เออใบตองมันอันนั้น
มันอ่อนนะ
บ่มันอันมันผันกันมันบ่งาม
จากกับเพื่อนมาเขาว่ามันไม่ไปดอก
เฮานี่ บ่ได้ไปได้บ่รู้จักว่าเพิ่นเอาหั้นนะเพราะว่าเราบ่มีเบอร์เพิ่นเนาะ
แม่นไปเมื่อวาน
อยู่จะอันเช้าๆว่าไปเอาเบอร์
ว่าจะเอาแล้ว
แล้ว
แม่นมันจั่งสบาย
มันสบาย
แต่คนหลายเด้
แบบเวลาเราอยากได้เราโทรมาเนาะ
แม่น เราโทรหาเอ้า เราโทรถามเลาก็ได้ ถ้าว่าเราอยากมื้อใดเรารู้หั้นนะ
อ๋อนี่โป้งโป้งนี้เลยก็ได้
ตัด ตัดบ่คักตัวนี้นะ มันอ่อนโพด
จะมาได้ใช่ไหม
กูก็จะนั่งแล้วแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ชูมา
อื้อหือ
สิไปใช้
เขาถามว่าจะเอามาแต่ใช้มีดตัวนี้นะ
นี่พอดีงามแบบนี้หั้นนะพี่น้องให้มันร่นมันจั่งใหญ่
มีเราแล้ว
มีลาวเห็นไหม
เอาถิ่มมันก็บ่หล่นเนาะ
ทดสอบเอง
แบบนี้แล้วมัดทีเดียวก็ทดสอบเอง อย่ามันหลุด
ถกมันนะแม่
ออกมันหล่นแล้วมันจั่งเอาเก็บเอาเก็บ
มันคือนั่นแท้
เอาแล้วไหม
แต่ว่าได้เป็นอะไรผู้จังเนาะ
ฮะ
สองเปล่าบ่ฮอดบ่ร้อย
บ่เคยว่าได้
เนาะ
แม่น
คือว่าปกตินี่เปล่าหนึ่งนี่สิฮอดร้อยได้เอ้ยสองเปล่าค่ะ
ห้องก็อีแลนด์ที่ห้องจะดอกลอย
สองคนเนาะ
นะคะ
ร้อยมัดก็100,000บ่
แม่น
แสนกีบเนาะ
นะคะ
พูดจุดจ้าจุดจ้าพูดคนเดียวส่วนให้
50 ปลายเลย 57 เลย
อืม
น้องลิ้นเป็นคนจับเป๋าให้
เพราะว่า
เลยฮู้
มันพูดสองมือเลย อ่อนด้วย
คอยอัน
พูดผู้เดียวบ่หรือสองคน
อุ้ยสิว่า มันทางมันก็หกเนาะ
แม่
บูเทบัว
นี่ ค่ะ
ไว้เชื่อแกงมาใหม่คอยได้เด้อ
เห็ดลิ้นได้พี่น้องเพราะว่าเขาลองเบิ่งเนาะว่ามันสิรุดหรือบ่รุด
มาไว้เชื่อแกงมาใหม่เด้อเนาะ
อ้าว เฮ้ยมีของเพิ่นอันหนึ่งเลยนี่แม่นบ่
ฮะแม่นใช่บ่
บ่มีบ่
อืมแม่นมีอันหนึ่ง
มีบ่
อันเดียวเด้
เชคำแจง
นั่นเหลืองๆหรอกนะ เบิ่งมาคอยจับเบิ่งคอยก็หูแหละ
คือว่าของข่อยหมัดเบิดเลยนะ
พูนหูเอามาเบิ่งพูน
ใช่เคยแล้วร้อยเอาอยู่นะ
นี่ตอนนี้มันลื่นออกมา
เออ
ตัวนี้ของแหลเนาะ
อันนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
เอาเฮ้ยเอาไป
มันลื่นออกมา
มึงดูแล ไปนอนอยู่แชงกับมานอนได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว สิลงกัน
ชุบชุบชุบมาแม่
คอยนะ มักดึงอันนี้ออกได้นี่เพราะว่า
ชุบ
เออ
ย่านเพราะว่าเจ้าขี้ลายมันลื่นออกมา
บ่มันหล่นมันหล่นลายโพดกันบ่เอ้า
แม่มันลื่นเลยดึงออกเลยได้เห็ดเกลือน
อืม
แบบมันลื่นลายหั้นนะ
สาเหตุนะ มันจะงาม
มันเหี่ยวถ้ามันหล่นออกแล้วก็
ย่านนะมันไปถอดออกแล้วมันทะลุออกเบิดเลยโอ้ยนะ
ที่แรกก็มีแต่หญ้า
เอ้าก็เฮามันหูดมั่วเลยนะ
โอ้ยของเฮาเองค่ะเบิ่งแน่
หยากะยา
อยากได้หลายๆเห็นดูได้ซะ
พูดมั่วเลยบ่
แม่นหูดแบบจวดๆเลย
ไปหาเบอร์น้ำเพิ่นก่อนพี่น้องมื้อใดอยากเฮาไปพูดก็โทรถามเนาะ
แม่น
สบายเพราะว่า
มื้อใดมื้ออื่นก็ไปอีกเฮ้ย
เอาถามเพิ่นก่อน
คันเพิ่นเอาก็ไปอีกมื้ออื่นก็ได้
แม่นยังบ่ได้ถามครับ
ไปหาเก็บโฮมเมียนเนาะ
ก็ได้แล้วใกล้ๆเฮือนน่ะ
โหแม่นเนี่ยมันแฮวเนี่ยพอตี
มันหลายมื้อน่ะมันบ่อยากนำปานใด เพิ่นพากันเฮ็ดกินในทางนี้เนาะ
เป่าคืนไปยังขาดคืน
เฮากินตำหุ่งแต่เช้านี่
อืม
พอก็ได้
มันบ่แน่นเบิ่งให้มันแน่นก่อน
อึดใส่ถุงมือ
อืม มามัดแบบนี้มันสิแน่น ใบตองมันอยากน้อยเนาะ
แม่นี่เนาะ ดึงออกแบบ นี่แหละนี่เลย
ไม่เท่าก็
ไม่เห็นเนาะ
ไม่ได้ไปหูดเป็นนาคามานั่ง
เอาที่นี่นะคะ
เป็นแต่ตัดพื้นมัน
เพราะยายเขาติมันน้อยเพราะว่าใบตองมันน้อย
ไม่เท่าก็
บ่เป็นหยังดอก
เกือบเอาของ
น้อยแต่ว่าแน่นนะ
ว่านี่เห็นใหญ่นะ
บ่ แต่ว่า
ใบตองมันใหญ่แต่เขาก็เลยเห็น
เขาก็เฮ็ดแน่นเผื่อมันหลุด
แต่รุดออกเนาะ
ใส่กระเป๋าเนาะเอาใบกะ
แถมอันนั้นอารมณ์แล้วก็ถอดออกเนาะ
เป็นไปหูดยานางพี่น้องมื้อนี้ ไปไอ้น้องลิ้นก็ไปบ่
ไป
เพิ่นก็ไปซอยจับกระเป๋า <laughs> เพิ่นยังหูดบ่อันนั้นปานใด
ห่อหน่อยพอบอก
ของข่อยบ่
ของข่อยนี่
เออใบตองคือเป็นอันนี้นะ อ้าวบ่แม่นเด้อตัวนี้ ห่อใบเดียวให้กะติ
ใช้เรือตอนนั้น
มันไปใบเดียว
คอยมาหูทอง
หน่อยพอบอนี่แม่
ได้ใจเขา <laughs> ย้ายได้ใจ
น้อยบ่ตี
เบิ่งดู
กลัวน้อยเนาะ
น้อยหั้นเด้ขนาดมือเรายังเลอะ
เอาใส่อีกก็ได้
น้อยแล้วมันจั่งได้หลายติ
เดี๋ยวมันเต็มกำข่อยเลยเนาะ
เนี่ยมือน้อยเด้
ใบหญ้าใบเหี่ยก็เอา
มันอยู่ในช่วงต้นไม้เนาะ
โยมมันอยู่ในมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนาะ
เออ
ชิหูดอะไรดิวะ
คิดในใจดิ
ดีหูลวดลวดเลยบัดนี้หูด
คอยผักผื่นใส่ผื่นใส่
ตื่นใส่เลย
ว่าจะถึงไง
พูดเบิดแล้วนะมาเลือกเอาอยู่เฮือนจังไว
เลือกเอาเด้อบัดนี้ บ่ได้ฮูบคือมือว่านี่ได้บัดนี้
ฮะ
เมื่อวานนี้รถคามันขึ้นตอนไหนเนาะ
ปล่อยเขานอน
หนทางยากเนาะ รถก็ซ่าแน่
รถบักใหญ่จะเข้ามาเห็นยังในนี้
รถลากนั่นเด็ดสิ
เพิ่นเฮ็ดอันแต่คือมีโรงงานหยังนี่แหละเนาะ
เฮ็ดเพียงเขามาชงเล็กชงลาเขา
เฮ็ดมา
นี่คือเอารถใหญ่ที่ชงเล็กก็ได้
มาทุกมื้อเลยแหละ
เขาจะได้หลายเนาะเขามา
มันในโรงงานในนี่มันส่งได้ใช่อีกบัดนี้
เพิ่นก็ไปส่งให้หม้องเพิ่นซื้อต่อหั้นล่ะ
ยังไม่สนใจเขาสนใจเฮาพี่ เขาจะขายอยู่ฉันก็ช่างเขา
วาย
ใหญ่แล้วเนาะโอเคอยู่บ่
ได้แล้วจัง
เฮ็ดสำนักคืองามเนาะ ใบตองข่อยสันข่อยก็เลยเห็น
ไม่ต้องมาใส่
ใหญ่ไหมพี่น้อง
ที่ให้เพิ่นไปเอาให้
งามแล้วส่ำนั้น
อย่ามันหา
ใช่เพิ่นไปเอาให้เด้
อืม
มันเห็นจริง
ไปพี่ล้างถ้วยแล
กระเป๋านี่มันเออบ่มัน้
ว
หมักมีอันนี้เนาะ
แม่
ตัดเลย
เห็นบอกคอยเอาให้จากไหนตัวว่า
อืม หมักมีย่อยนะ
น้องลิ้นที่ผักพายซ้ายมาเลยพายย้อย
เมื่อทำ
ถ้ามันเป็นอันนี้มัน <laughs> เชเส้นเลยของเรา เลยลิ้นเลขข้าง
โอ้ยอย่าว่าใส่มันเดียมกระเจ้าเล็กน้อย เอาเลยเสียง แม่ก็ได้เนาะ มันเป็นน้ำเล็กบางทีมันจะ
มันแต่ก็ตอนมันอันไม่ประทันในแทงมันนะมันดีอันนั้นมันจะเจอได้
เวลาว่าวแบบ อืม หรือว่ามันเป็นน้ำ
มันเป็นไปแล้ว
เลือดออกลายโหด
จาก
เลือดออกลายหลายกว่าจังเนาะ เพิ่นตัดอีหยังนะ ตัดหญ้าบ่ เสียงรบกวนแน่เนาะ
อืม อันเดียวเลยก็ยังบ่มั่นใจเลย
คืนนี้อันเพิ่นนอนแล้วคนพระใจหัวเพิ่นมันแล่นไปหาแม่แล้ว มึงทำ
ยังไม่
คนพระใจเพิ่นเหรอ
คนพระ
บ่งามเอาใหม่แบบ
ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
เพิ่นไข่บ้องเอี่ยมนั่นเพิ่นมาอัด
พยายามมันขวางนะ
มันบ่แน่นมันเป็นน้ำเฮาเน็บดูกมันพุ่น
ข่อยนี่คือ
ยัง
เอาเน็บ อันนี้นะ
มันยังสิ ฮะ
ของสันๆซะเนาะ
ใบตองมันเป็นยังไง
ใบตองกับตาตลก
ใบตองมันอึ
เป็นโนอยู่กระเป๋ากูบ่
อืม
ข่อยคือเบิ่งเจ้าเห็ดข่อยก็ ได้คือเจ้าวะ
ลองลอง
เฮียนไปเดี๋ยวมันก็ได้มันเนาะละติ
เดี๋ยวมันก็ได้เองมันดอก
พยายามมันรู้
มันบ่รุด
เบิ่งแล้วก็ขอแทงนะ
แตง
ข้อยก็บอกว่าอย่าแทงแบบนี้แทงมาแบบนี้
แตงโน แตงโนกับคนไปหน้าแตงโนก็ได้ พอได้ใช้
โอ้ยเนาะแทง
มื้อนี้สิซื้อเอา แล้วเงินไปจะนั่งชื่อเอา
หัวหัวคักแท้น้องพี่น้องเลย
เอ้าบอกว่าอย่าแทงนั่นนั่นแบบนี้ แทงมาแทงสื่อไปแล้วมันรุด เดี๋ยวก็เป็นดอกกำลังเริ่มต้น
งามบ่
เอาบ่
งาม สี่ออกมาอยู่ถามงามบ่
ฮะ
ดึงอ๋อ
ชื่อ
นี่บ่ให้นี่มัน
มันแน่นอยู่ค่ะ
เออแน่นก็อย่าเลยละมือนาจังแปลงมา
โอ้
โอ้เพิ่นว่าสู้นี่
คอยแนนคอยดึงคุมอ๋อ
มันมีแต่หญ้าเก็บเทระใบได้บัดนี้
อย่าอะไรบ่
โยกข่อยมันพูดเอาหญ้า
คอยกูเอายาคือกันเนาะละติมันจะมีกัน
มันเป็นแบบจักใบยังมันอยู่สูงๆ
มันเกี่ยวอยู่แน่นะหั่นนะ
เกี่ยวในคุมยาเด้
ตามต้นเนาะ
บ่มีหญ้าแห้งหลายเนาะว้าว อันนี้หูดเอาหูดเอา
โอ้แต่เช้าก็ได้หลายพี่น้องเพราะว่า
สวยๆอันนี้จะไปเนาะ
แม่นสวยมากมันก็ได้ส่ำนี้แหละ
ไปประมาณ9 โมง
ขอแต่มันแน่นเนาะมันก็งามแล้ว ถ้ามันบ่แน่นแหละเวลาเราใส่กระเป๋านะถอกออกคันว่าลุก
มันรูดออกแล้ว
ยังบ่ทันเมื่อวันเฮือนจ้ะ
คือข่อยเมื่อวานเด้
บ่
แม่นข่อยท้องมันอ่ะอ้าวรุดไปเลย
รุดเบิด
เอานั่นเด้อแบบเอาใบตองไปเผื่อไว้นะสมุนท้อง
แม่น
แม่น
มันรุดแหละ
เฮาก็มัดเนาะ
เอาก็มัด
มัดให้เพิ่น เดี๋ยวได้เบอร์เพิ่นก็สบายดอกโทรหา
แม่
สนใจใบยานางบ่เจ้า
สิเอามือใดเจ้า
มื้อใดเพิ่นเอาว่าเอาแล้วก็ไปแหล้ว
เหยียบเต็มฟ้าป่า
พอได้ใส่น้ำมันรถอยู่ได้พี่น้อง
ไม่ได้ไปเก็บนะพวก
แมน คอยคือการได้ใส่น้ำมันเหลือเบิดเลยเงิน
ยังมีหลายอยู่ปะจู
มีใด
แล้วยังมีหลายอยู่บ่เลย
พอได้ทางนั้นนะหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ยหันดูหรอกไม่ใช่เนาะอันนี้เก็บกับบ่ได้เบิดนั่นแหละเนาะ
มันนะ
มันขึ้นตามต้นมันไม้
อยากน้ำจังว่าออกมานะโอ้ย
มันยังงามแน่หาเก็บแล้วนะ
ซื้อน้ำไปกินซื้อใส่ตุกน้อยๆหั้นนะ
อันนี้น้ำก็บ่ได้ถือ
คอยไปคอย
มันน่าจะไปเก็บกับป้าเจ้าบ่
บ่ได้ถือน้ำเลยคอยไป
แม่นได้อยู่มื้อนั้นก็
แบบบ่ได้ถือน้ำ
ไปสวยเลยได้ มื้อนั้นมัน บ่มีหมู่ไปมื้อนั้น
คอย คอยเห็นอยู่จ้ะนะเอิญใส่เอกเอิญใส่กันเอกอยู่
ลำป่าได้
แม่
ฝนก็อยากตกแน่
คอยพังเสียงทางเสือไผ
บ่แม่นว่าไปนำกันน่ะ
บ่
คนละ
บ่ได้ไปคนละ
ไปคนละทาง
ทาง
คอยหาจะออกแล้วตอนนั้นคอยหาเต็มสอบแล้วตอนนั้นค่ะ ตอนที่เขาเอิญ
เพิ่นไปแล้วเฮาน่ะเข้าไปตามหลังพอดีได้ยินเสียงเพิ่น
นึกว่าใครมาเอิญเด่นโค้งหลุนฮะใครวะถามกัน
ไปว่าสิ ย่างอยู่ได้พี่น้องเปานี่ก็ย่างอยู่ ยังหลายเนาะ
พูดสองมือมันจะได้ไว
มัดไปมัดมาก็ม่วนได้เออมัดอย่างนั้น
สู้กินตำแล้วคือยังอยากเข้าอยู่วะ
เบิ้งกับสีสองเด้อ
สองเลยมันจะสบายเก็บ
ผ่านค่ะ ออกไปเลยเนาะ
ก็ที่ตก ก็ที่ตก เก็บมาเป็นเปาพี่น้องซัมซีมัด
อิหยังอันนี้นะ
เกียขนม
มันไม่เสียไง
มีเบิดนะ ของเจ้าได้จักบาทเกาะ50บ่
แม่โปรดไปเลยนะ
มา 17
ยังอันนี้คือน้อยที่สมัย
โอ้ยเดินตั้งแต่ยืน กระบวนพวก
เออ โอ้ยได้อยู่บนน้องเฮาหมาดนี่
ได้ ตอบหายังว่าได้
มัดอยู่ก็ย่อบ่ได้อันนี้ก็ได้
ฮะ
ว่ามัดอยู่ก็ย่อบ่ได้เห็นมัดแหละ
ยุ มันได้มัดเดียวหนึ่งนี่นะ
พูดกันมาแล้ว
ใจเย็นๆนะ ทดลองอีกแล้ว ดึงออกซะเนาะตัวใดมันอันนั้นกัน
แม่
บ่เป็นหยังดอก
งามคือร้าย
ดอกเองเบิดนะ จักบ่เป็นบ่เป็น ใบมันบ่อยากอันนั้นปานใดเนาะนี่ ใบมันบ่ซื่อ
เมื่อวานนี้ตลกหากระไปโอ้ได้หลายหน่อยขี่รถไกล
ซื้ออัน ซื้อไม่ได้ซื้อเขามาบ่
ข่าวใช้บ่ได้มีข่าวได้
ว่าเขาส่งมันนะ
ก็บ่มีแล้วข่าวกินบ่
โอ้ยมาเขาเพื่อเขาเย็นซ้ำ
จะเบิ่งคักๆได้แหม่เอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้นี่
ยังไงกับพี่
แต่เดี๋ยวกินตั้มเลยสิอิ่มยังบ่อิ่มอยู่
เต็ม เต็มตำแล้วเราก็มัดแบบนี้เลย
มื้อวานนี้ ข่อยเอาไปขายสองสอบนี่นะ
บ่
ธงข่อยกับธงเจ้านะ
ได้เท่าใดบัดนี้ ได้เท่าใดบัดนี้
ข่อยนะ ได้115,000
ได้115,000
20,000ข่อย
ไปส่งเองนะเราก็บ่ได้เสียค่าส่งพี่น้อง
คือว่า จะช้าว่า135,000ว่ะ
แม่นแน่
บ่ฮู้แต่อันน่ะได้ไป15,000
เออ
รวมเบิดน่ะ132,000แต่บ่ฮู้ว่ามันไปไส เขาเอาให้ซำนี้ก็เอาเนาะ
<laughs> เขาให้ซำนี้ก็เอาให้เป็นตาหัว
นึกว่าเขาให้ครบเลยเขาบอกว่าให้เอาให้
เจ้า
เจ้าก็นับไว้
เจ้า
เออ
นับเบิ่งเลย
55,000
มันบ่อันนั้นได้
ขึ้นรถแล้วเอ้า
ยังบ่พอว่าอันนี้
บ่เราก็นับเบิ่งยานางเราก่อนว่าเป็นเท่าใด
บ่ เอานำอันน่ะเอื้อยอันนี้เอื้อยหยังเกาะ
เอื้อยสา
แม่นคงเราเอาให้ซำนี้เนาะ
เราผู้ไปส่งบ่แม่นเราเอาค่าส่งบ่
แล้วเอาเข้าส่ง10,000แต่หายไป10แต่หายไป7,000
บ่
แม่นบ่ฮู้
เห็นว่าเราให้บ่ครบมีแต่ถามเอาหั้นแหละเนาะ
สุกัน
ข่อย ผัดบ่
ได้ละคำให้แน่
กล้าถามเด้อข่อย
เก็บเมื่อย
ชีวิต นั่นน่ะ
บ่อนอันนั้นแม่นบ้านข่อย
ชีวิตเนี่ยมาเป็นแต่แสบ
ข่อยเลยบ่กล้าถามเลย
กู
เอ้าเราบอกให้ดีเด้เราว่าเก็บไว้แน่เนาะ
ไปน้ำมันโหลดนั่นแหละเนาะ
เจอมันเลิศ
น้ำมัน
ใส่แม่
ได้
คนก็ใส่หั้นแหละกินแต่ละมื้อ
ใบเป่าออกมาแน่
ใส่น้ำมันรถก็เบิดได้เมื่อวานใส่ตั้งว่า 3
ใบตองบ่งามเรียน
ให้เพิ่นไปเอาดิยังเห็นของกินอยู่
แต่เคยเวลาม่วนขึ้นแล้วมันเป็นอันนี้หั้นนะ
อืม
ใบตองมันบ่ซื่น ปกติมัน
เบิ่งข้อยสิถามดูบัดนี้อันนั้นแนวใดนี่
อืม
ชั่วโมงหนึ่งได้หอหนึ่งได้นี่
ไอ้บอกเป็นตาหัว
จะบ่กลายฮอดชั่วโมงจำบ่จ้ะ
พอแต่แหนแล้วก็พอดอก งามอยู่
มันคือเป็นแนวนี้มันคือออกมาแนวนี้
พอดีมาเจอหมัดยานางพี่น้องก็เลยว่าหมัดสอนสิขำก่อน มันก็ บ่หลายปานใดพอดีหมัดม่วน
พอดีแน่นกับกำ
อืม ห่วงมวนนะคะ
แม่น ใส่ถุงมือน่ะบ่ถนัดเราว่าเนาะ
ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือใส่ถุงมือข่อยนะ
มีแต่พูดแบบ
บ่คือกันได้มันกำมาแหน่ใส่ถุงมือนะ
แทงไปทางใดเกาะ
มันหลุดออกไปนำ
เพิ่นตัดแล้วบ่อันนี้นะ
ตัดแล้ว
นี่ยัดเข้ามาทางนี้ให้มันฮอดพี่เลยแฮ่งดี
พี่
มันจั่งแน่น เวลาเราถิ่มไปก็บ่ตกบ่หล่น ทดลองเองก่อน
เออ
แน่นได้ถิ่มลงแล้วบ่เสือ
โอ้
แกอยู่มาก็บอก
โอเคกลัวมา
กับบรูติ
จะใช่ จะใช่ว่าแกอยู่มาก็ยังบ่หลุด
ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่
หาก็ได้ห่อเดียวสองห่อโอ้ยเว้าหยังกะ
ในห่อเดียวสองห่อ
เอากะแต่เกิดมานี่ฮะกะหูยานาง
แม่นเนาะแต่เกิดว่าแม่นพูด
พูดอยู่พูดอันมาใส่แกงหน่อไม้นี่โอ้ย
พูดกิน พูดขายนี่บ่เคยติ
แม่น เคยกับตอนน้อยๆแต่ว่า
ลืมแล้วบ่
จักไผหมัดให้ก็บ่ฮู้
จนหลงติ
แม่น
มันไปสวดบ่มาได้
อยู่บ้านคอยนะหูดหูดหูดคู่มืออยู่บ้าน
ไปเอาใบตองมาดู
หูดท้ายคู่มืออยู่บ้าน
เมื่อเออ
เออ อยู่บ้านก็พูดขาย
เมื่อวานนี้อันไปตลาดก็อีแลเห็นอันอยู่ในแตง น้องประโชดนั่นเลย
เออ มันอยู่แถวในเมืองนั่นแหละ
แต่งใช่เฮาคือบ่จัก
ไปแป๊ก
น้องเราหั่นเด้
อันอีตาอันมีอีตาผมยาวอันเด้
ฮะ
เจ้าก็เว้าไปทั่วที่
เฮาแฮ่งบ่จัก
เมียตาผมยาว
ไผก็ผมยาวเบิดหั้นแหละเนาะเจ้าก็ได้
มีตาหัน
หูยานางก็
เฮาบ่ฮู้นำเจ้าดอกเฮา
หูมัดยานางก็มีการเว้าตลกอีกได้
แล้วอัน
ผมหยอกผมยาว
แล้วเขียนสามล้อนั่นเด้
อืม
ผัวเรามีล้ออันนี้
ว่าเราไม่รู้
<laughs> เฮงเว้าเฮงตลกเจ้าก็ได้เนาะ
มีได้ละเสือเนาะ ละเสือล่อเฮ้ย เราแหลนสามล่ออันนี้แล้วก็มีล่อแล้วเนาะ นี่ มัดไปมัดมาแล้วก็ม่วนเนาะ บัดเฮาสิเมื่อแล้วเฮาก็เอาคนละ10มัด10มัด เงียบกริบสิแบบเอาคนละ10มัด เราลิ้นซื่อ
ยังอีกแล้ว
ใส่มันออกไปทางนั้นทางนี้
สวยเนาะ
เฮาก็ดึงใส่ออก เอ้า เท่านี้เม็ดเท่านี้บ่
อ๋อบ่เท่านี้
ได้หลายหลายเติบอยู่
แม่
ได้ฮอดซาวป้านบ่เจ้าอันนั้น
ได้ฮอด 30หมัดตัวเนาะรวมเบิดเนาะ
อืมหลาย
โอ้ยเว้ากันได้ก็บ่ฮอดดอก
30 ปลาย
เอ้ยเว้าให้ฮอดยังบ่อยากฮอดบ่นี่
บ่มัน
เขาว่าเฮาหลายแล้วยังลดลงอยู่เนาะ
เออยัง
อ้าสิได้ฮอดร้อยพุ่นเด้อนี่เด้อ
อ้วนกินข้าวอ้วนแซ่บบ่
อ้วนนี่เด้ซะบ่เอิ้นบ่
คือบ่เอิ้นเฮาเนาะ
โอลีโอลาตีแม่มาเด้อ
เอาเลยอาลิน
มาเด้อมาเด้อทางใน
อัน
มาหมัด
โอ้
กินข้าว
พี่น้อง มัดได้หลายเติบแล้วบัดนี้เนาะ พอดีไอ้ธงเพิ่นก็ขัวไข่มาเรียบร้อย
ก่อนโลดจุเจ้า กินก่อนโลดหมัดนี้แล้ว
ตักมาเบิดแล้ว
เพิ่นมัดพี่น้องได้หลายเติบแหละ
ก่อน
มามัดซอยเนาะยังหลายอยู่ดอกอันนี้ก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ยังหลายยังเป่าหนึ่งเนาะตัวนี้ก็แม่น มีแต่ว่าสิขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องผู้วงก็ไปกินข้าวเลยเนาะ
พุ่นเด้อแม่เด้อล้างเด้อ
เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง ปลาทองเพิ่นมัดขาเนาะ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องมามัดยานางมื้อนี้ก็ เอาสบายดีเด้อสบายดีเด้อซาเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดย